เมื่อกี้บอกไว้ว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยจู่ๆเป็นพ่อโดยไม่รู้ตัว
บ ใครพูดออกมาเลยใครพี่ปุ้ม
นิ้วนวด
อุ๊ยเออ่
ไม่ใช
ไม่น่าจะมีนะครับผม <laughs>
ไม่น่าใช่ไหม นั่นก็คือน้องทศ
ฮะ
เออ
ทศ รวิศชาเลยนะ
ดั่งฟ้าสิ้นตะวันนี่แหละ
อ๋อในละคร
นี่ ในละครค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะนอกจากพระเอกแชปวรากรชีวิตจะน่าสงสารแล้วนะคะมีอีกคนดราม่าไม่แพ้กันก็คือน้องทศนี่แหละแม้ว่าความเป็นอยู่จะสุขสบายแต่ชีวิตเนี่ยไม่สบายเลยนะตอนนี้หนุ่มทศต้องกลายเป็นพ่อลูกอ่อนกลับมาจากเมืองนอกเมืองนาพร้อมกับนี่ภรรยาที่ตั้งท้องมาด้วย
แหม่ ซึ่งบอกเลยว่าฉากนี้นะทศบอกว่ายากไม่แพ้ฉากดราม่าเลยทีเดียวเพราะว่าต้องอุ้มเด็กชีวิตจริงเนี่ยคือไม่มีลูกนะฮะแล้วก็ไม่มีน้องๆด้วยที่แบบว่าตัวเล็กเป็นแบบเด็กทารกขนาดนี้
อืม ค่ะ เออ
ทศก็เลยบอกว่าโอ้โหจะต้องแบบว่าไปศึกษาจากพี่ๆในกองถ่ายเนี่ยต้องช่วยกันช่วงแรกๆเนี่ยจะเกรงนิดนึงแต่ว่าอาศัยจากคนรอบข้างนะฮะก็ทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับ
แม่เขาทิ้งเราสองคนไปแล้วนะลูก
อันนี้ก็คือยากเราต้องอ่ะอุ้มเด็กอุ้มเด็กอุ้มยังไง อ่ากล่อมลูกกล่อมยังไงอะไรเงี้ยเราเราก็ต้องแบบ พอไปไปหาวิธีทำการบ้านจากที่อื่นมาบ้างบทวงกตเป็นบทที่ไกลตัวทศมากแต่
น่ารักจังเลยลูกใครเนี่ย
วงกตจะมีความคล้ายทศอยู่แค่อย่างเดียวเลยคืออยู่แต่บ้านไม่ชอบไปไหนแต่ตัววงกตนี้ชีวิตเขาแบบเซนซิทีฟมากเขามีเรื่องเครียดต่างๆนานาใช่เขากดดันตัวเองเป็นละครดราม่าเรื่องแรกที่ร้องไห้หนักมากสำหรับทศเลยนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะครับ
โอ้โหอยากจะชื่นชมเรื่องนี้นะคือดราม่าจัดเต็มแล้วมันยากเหมือนกันสำหรับฉากร้องไห้สำหรับนักแสดงหน้าใหม่อ่ะ
อืมอืม
แต่ทศทำได้ดีมากแล้วทุกๆคนด้วยนะครับรอติดตามกันได้สำหรับดั่งฟ้าสิ้นตะวันเย็นนี้
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
ค่ะ